ความสำเร็จที่แท้จริงอาจจะไม่ได้วัดจาก การครอบครอง หรือว่าวัดจาก สิ่งที่เรามีอยู่ แต่ความสำเร็จ อาจจะหมายถึงสิ่งที่เราเป็น อาจจะหมายถึงสิ่งที่เรากำลัง รู้สึก ความสำเร็จที่อยู่เหนือ การครอบครองอยู่เหนือทรัพย์สมบัติ อยู่เหนือสิ่งที่เรากำลังวิ่งไล่ล่าไขว่คว้า เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการทำงานอันแสน มหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก เป็นความสำเร็จ ที่เกิดขึ้นจากการตื่นรู้ของจิตวิญญาณ เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิต ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด และเป็นความสำเร็จที่เต็มไปด้วยความ ตื่นรู้เบิกบาน ความรื่นรมย์ของชีวิต และสุดท้ายก็คือการแบ่งปัน เป็นการถ่ายทอด เป็นการเกื้อกูล เป็นการ เชื่อมต่อ และเป็นการแบ่งปันสิ่งที่มีคุณค่าให้กับผู้คนและโลก ที่เริ่มต้นจากการ ค้นพบศักยภาพลึกลับ และชีวิตที่ยอดเยี่ยม ยิ่งใหญ่ภายในตัวเองอย่าง แท้จริง